พี่แกจะเลิกโกงกี่โมง รีวิว Lionel Messi ร่าง Blitz Curler ครับ เมสซี่ร่างนี้มันสไตล์ prolific winger ครับจะเป็นปีกธรรมชาติครับตำแหน่งที่เล่นได้ปีกขวาหน้าต่ำหน้าเป้า แล้วก็กองกลางตัวรุกเลยครับ ส่วนตัวผมมาไปยิงปีกขวาโคตรโกง ส่วนวิธีในการอัพของผมก็ประมาณนี้เนี่ยครับ จะไปเพิ่ม speed ต้นของเขาให้สุดที่สุดนะ ส่วน boost ช่อง2จะเป็นสติ๊กเกอร์ instinct นะครับ บอกเลยว่าบวกเรื่องของการจบสกอร์ครับทุกคนส่วนค่าพลังของเมสซี่ก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนจะเป็นเด่นเรื่องของการเน้นบอลการครองบอลอะไรอย่างนี้นะครับรวมถึง speed ต้นครับ การจบสกอร์ถือว่าโอเคครับทุกคนไม่ได้แย่นะและร่างนี้ยังมีสกิล Blitz Curler ครับผมสกิลที่โกงที่สุดในเกมครับตอนนี้นะส่วนสกิลที่ให้มาเนี่ยผมให้มาครบเลยครับทุกคนคือแบบ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มก็ได้ครับแต่ถ้าอยากจะใส่เพิ่มก็แนะนำเป็น Fighting Spirit ครับ Behind แล้วก็จะใส่เป็นสกิลยิงครับ Diving Shot แล้วก็ช็อตตรงนี้ไปได้ครับทุกคนแล้วแต่ความชอบเลยครับ ความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นเมสซี่ร่างนี้นะครับผมโอ้โหคือแบบ มันครบเครื่องจริงๆครับผมร่างนี้นะ คือแบบความเร็วมีครับ แล้วก็เรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลนี่ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยโอ้คือแบบ คือเมสซี่ครับทุกคนส่วนการจบสกอร์ก็ถือว่าทำได้ดีครับทุกคนและเรื่องของสกิล Blitz Curler ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งครับทุกคนไม่ได้ดีเท่าร่างตอนนะ ตอนนี้คือยังโนหนึ่งเหมือนเดิม แต่เราไม่ต้องไปเน้นยิง Blitz Curler จนเป็นไฟจนทำให้เกมเสียนะทุกคนคือแบบเล่นตามธรรมชาติเลยครับ แต่ก็เข้าใจครับทุกคนช่วงนี้เมสซี่ครับเราก็คือแบบนี้หนึ่งครับทุกคนเล่นแล้วเป็นยังไงกันก็มารีวิวให้กันฟังได้ครับทุกคนฝากกดใจฝากติดตามด้วยผมนะครับผมสวัสดีครับ